สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาบอกความแตกต่างของเว็บไซต์จีน สาม เว็บไซต์กันนะคะ ซึ่งก็คือเว็บไซต์เถาเป่า หนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ Tmall ค่ะ เว็บไซต์แรกนะคะ เว็บไซต์เถาเป่า เว็บไซต์เถาเป่าเนี่ยจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อสินค้าในจำนวนน้อยนะคะ หรืออยากสั่งซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว เนื่องจากเว็บไซต์เถาเป่าเนี่ยจะไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ แถมสินค้ายังมีราคาถูก เช่นเดียวกับเว็บไซต์อื่นๆค่ะ เว็บไซต์ที่สองนะคะ เว็บไซต์ หนึ่งหกแปดแปด เว็บไซต์นี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าในจำนวนมากนะคะ ยิ่งเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าในจำนวนมากเท่าไหร่ ราคาสินค้าก็จะถูกลงเท่านั้นค่ะ เว็บไซต์สุดท้ายนะคะ เว็บไซต์ Tmall ค่ะ เว็บไซต์นี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าแบรนด์ที่เชื่อถือได้ โดยเว็บไซต์ Tmall เนี่ยจะเน้นขายสินค้าแบรนด์เป็นหลักค่ะ โดยร้านค้าที่จะขายใน Tmall ได้เนี่ยต้องมีการจดทะเบียนร้านค้าที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นทุกร้านจะเชื่อถือได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกเว็บไซต์ที่เหมาะกับการสั่งซื้อของตัวเอง และอย่าลืมกลับมาสั่งซื้อกับ AriyayaPreorder นะคะ มีแอดมินรอบริการอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ